สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับครูทรายอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องหลักและค่าประจำหลักของทศนิยมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เนื่องจากเราได้เรียนทศนิยม 1 ตำแหน่ง 2 ตำแหน่ง และ 3 ตำแหน่งไปแล้ว วันนี้เราเลยจะมารู้จักค่าประจำหลักของตัวเลขนะคะ เขาบอกว่า ค่าประจำหลัก ตัวเลขเนี่ยหลังจุดตำแหน่งที่1เนี่ยเขาเรียกว่าหลักส่วน10นะคะ เขาเรียกว่าทศนิยม1ตำแหน่ง อยู่ในหลักส่วน10เรียกว่าหลักส่วน10นะคะแบ่งออกเป็น10ส่วนเท่าๆกัน กรณีที่2ตำแหน่งที่2คือหลักส่วนร้อยจะเรียกว่าทศนิยมตำแหน่งที่2อยู่ในหลักส่วนร้อยทศนิยมตำแหน่งที่3จะอยู่ในหลักส่วนพันนะคะ จะเห็นเลยว่าส่วน10ส่วนร้อยส่วนพันซึ่งการเขียนก็เป็น 0.1 0.01 และ 0.001 ซึ่งถ้ามีตัวเลขอยู่ในหลักนั้นตัวเศษก็จะเปลี่ยนไปตามนั้นนะคะ เช่นถ้าครูทรายเขียนว่า 289.625 อย่างเงี้ยลูก ตัวเลข 2 ตัวเนี้ยอยู่ในหลักร้อยก็มีค่าเป็น 200 8 อยู่ในหลัก10ก็มีค่าเป็น 80 9 อยู่ในหลักหน่วยก็มีค่าเป็น 9 ส่วน 6 นะคะอยู่หลังจุดตำแหน่งที่ 1 เป็นอยู่ในหลักส่วน 10 มีค่าเป็นเศษ 6 ส่วน 10 หรือ 0.6 ในหลักส่วนร้อยคือ 2 2 อยู่ในหลักส่วนร้อยมีค่าเป็นเศษ 2 ส่วน 100 หรือ 0.02 ต่อไปนะคะ 5 ตำแหน่งที่ 3 อยู่ในหลักส่วนพันจะมีค่าเป็นเศษ 5 ส่วน 1,000 หรือ 0.005 นะคะนักเรียนดูตัวอย่างลูก 732.504 เขากระจายได้เป็น 700 กับ 30 กับ 2 หน่วยกับ 5 ส่วน 10 กับ 0 ส่วนร้อยกับ 4 ส่วนพันมาดูนะคะ 7 ตัวนี้อยู่ในหลักร้อยมีค่าเป็น 700 3 อยู่ในหลัก10มีค่าเป็น 30 2 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเป็น 2 อันนี้คือเรื่องที่เราเรียนตั้งแต่สมัยป.2 ป.3 มาแล้วนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องสิ่งที่แปลกใหม่ของเราก็คือตัวที่เป็นหลักส่วน10ลงมาอันเนี้ยคือเรื่องใหม่เนาะ 5อยู่ในหลักส่วน10อย่าเขียนว่า5อยู่ในหลัก10นะคะถ้าเมื่อใดบอกว่าอยู่หลัก10ก็จะมีค่า50แต่นี้บอกว่า5อยู่ในหลักส่วน10ก็จะเป็นเศษ5ส่วน10หรือ 0.5 บังคับว่าเวลาเขียนต้องเขียนทั้ง2ตัวเนาะเพราะเป็นไปได้ทั้ง2ตัวเลย0อยู่ในหลักส่วนร้อยจำได้ไหมคะครูทรายบอกว่า0ไม่ว่าจะอยู่ที่หลักใดก็ช่างจะมีค่าเป็น0เสมอ0อยู่ในหลักส่วนร้อยหนูไม่ต้องเขียนว่าเศษ0ส่วนร้อยไม่ต้องหนูเขียนไปเลย0นะคะ4อยู่ในหลักส่วนพันมีค่าเป็นเศษ4ส่วน 1,000 หรือ 0.004 โอเคไหมคะนี่คือค่าประจำหลักของมันเนาะถ้าเกินหลักร้อยไปเป็นหลักพันก็คือตัวเลขที่เป็นหลักพันหมื่นแสนล้านก็คือเหมือนเดิมเลยหลังจุดก็จะมีตัวเลข3ตัวคือตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2และตำแหน่งที่3นะคะนักเรียนมาดูตัวอย่างแล้วช่วยกันเขียนก่อนเร็ว6อยู่ในหลักอะไรคะช่วยกันตอบ6ตัวนี้เห็นอยู่แล้วอยู่ในหลัก10มีค่าเป็น60 4อยู่ในหลักช่วยกันตอบค่ะหน่วยใช่ไหมคะมีค่าเป็น4 0อยู่ในหลักอะไรลูกตำแหน่งที่1แบ่งออกเป็น10ส่วนก็หลักส่วน10มีค่าเป็น0 8อยู่ในหลักส่วนเรียงลงมาเลยลูกส่วนร้อยมีค่าเป็นเศษ8ส่วน100หรือ2ตำแหน่งใช่ไหมลูก 0.08 9อยู่ในหลักส่วนพันมีค่าเป็นเศษ9ส่วน 1,000 หรือ 0.009 รู้แล้วต่อไปถ้าโจทย์ถามอย่างนี้ล่ะเลขโดดที่ขีดเส้นใต้ของจำนวนใดมีค่าน้อยที่สุดกลับมาดูก่อนกลับมาดูหน้านี้ก่อนการเปรียบเทียบว่าใครมากใครน้อยมือซ้ายอยู่ด้านไหนลูกจำไว้ให้ดีว่าทางซ้ายมือของเราจะมากกว่าทางขวามือเสมอเช่นตัวนี้60ก็ต้องมากกว่าเศษ8ส่วนร้อยหรือ 0.08 6ก็ต้องมากกว่าเศษ9ส่วน 1,000 ถ้าเป็นเลข4 4ก็ย่อมมากกว่าตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2และตำแหน่งที่3ถ้าครูบอกว่าครูให้เปรียบเทียบตำแหน่งที่2คือ8กับตำแหน่งที่3คือ9ครูถามว่าตำแหน่งไหนมากกว่ากัน 8 กับ 9 ใครอยู่ซ้ายมือคะ 8 อยู่ซ้ายมือ ใช่ 8 ก็ต้องมากกว่า 9 เนาะ นักเรียนลองดูนะ โจทย์บอกว่าเลขโดดที่ขีดเส้นใต้ของจำนวนใดมีค่าน้อยสุด ในตัวอย่างข้อนี้ครูขีดเส้นใต้เลข 4 หมดเลย นักเรียนพิจารณาก่อน 4 ตัวแรก 4 ตัวนี้อยู่ในหลักอะไรลูกดูดีๆ ในหลักอะไร หลัก 10 ก็เป็น 40 อันนี้ไว้ในใจนะ 4 ตัวนี้อยู่ในหลักอะไรลูก หลักหน่วยก็มีค่าเป็น 4 4 ตัวนี้อยู่ในหลักส่วน 10 ก็มีค่าเป็น 0.4 หรือเศษ 4 ส่วน 10 ใช่ไหมคะ นี่อยู่ในใจนะ ไม่ต้องเขียนนะเวลาทำ 4 ตัวนี้อยู่ในหลักส่วนพัน ก็เป็นเศษ 4 ส่วน 1,000 หรืออะไรลูก 0.004 ใช่ไหม อันนี้ไว้ในใจนะคะ เขาถามว่าน้อยที่สุด 40 เหมือนมีเงิน 40 บาท ยังมากอยู่ 4 บาท 0.4 ก็อยู่ซ้ายมือ แต่ 0.004 คืออยู่ขวามือสุดใช่ไหมลูก ตัวเลขที่อยู่ขวามือสุด คือตัวเลขที่น้อยที่สุดแล้ว ก็นำมาตอบได้เลย 261.084 น้อยที่สุด เพราะให้ดูตัวเลขที่ขีดเส้นใต้นะคะ ต่อไป ไปดูข้อต่อไป บอกว่าเลขโดดที่ขีดเส้นใต้จำนวนใดมีค่ามากสุด เอาละมากสุดก็คือตัวเลขที่อยู่ซ้ายมือสุดไปดู ตัวแรก 8 อยู่ในตำแหน่งที่ 2 คือ 0.00 0.8 พูดผิด ตำแหน่งที่ 2 คือ 0.08 เนาะ ไว้ในใจนะ ต่อไป 8 ตัวนี้คือตำแหน่งที่ 1 ใช่ไหมคะ ก็คือ 0.8 8 ตัวนี้คือตำแหน่งที่ 3 ก็เป็น 0.008 8 ตัวนี้อยู่ในตำแหน่งอะไรคะ อยู่ในหลัก 10 ก็เป็น 80 เขาถามว่าใครมากสุด เห็นชัดเจนอยู่แล้วว่า 80 ใช่ไหมลูก หนูก็ตอบได้เลยว่า 786.041 นะคะ ไม่ให้ดูจำนวนทั้งหมดนะ ให้ดูเลขโดด เลขโดดที่ขีดเส้นใต้ ก็คือตัวเลขตัวเดียวที่โดนขีดเส้นใต้นะ ดูคำสั่งก่อนว่าเขาสั่งว่าให้หาตัวที่มากหรือตัวที่น้อยนะคะ ต่อไป เลขโดดที่ขีดเส้นใต้อยู่ในหลักใดมีค่าเท่าใด 5 อยู่ในหลักอะไรคะ หน่วย มีค่า 5 ไงลูก ต่อไป 4 อยู่ในหลัก ส่วนอะไรดีๆนับลูก ส่วนพัน ตำแหน่งที่ 3 มีค่า เศษ 4 ส่วน 1,000 หรือ 0.004 3 ตำแหน่งนะคะ ต่อไป 0 ตัวนี้อยู่ในหลักอะไร ช่วยกันดูลูก ตั้งใจดูนะ อยู่ในหลักส่วน 10 มีค่า 0 เลยชัดเจน นะ พยายามดูนะลูก ค่อยๆดูนะ ตัวอย่างสุดท้ายละ มา เขาเขียนในลักษณะเป็นตัวหนังสือกับตัวเลขนักเรียนดูนะลูก อ่านอย่างไรให้เขียนแบบนั้น แต่ถ้าตัวเลขในหลักใดหายไป ให้ใส่ 0 ดูนะคะ ข้อ 1 อ่านว่า 30 กับ 7 หน่วย ก็คือ 37 กับ 4 ส่วน 10 ต้องมีจุดก่อนนะคะ ส่วน 10 คือตำแหน่งที่ 1 เอา 4 ไป กับ 7 ส่วนร้อย ตำแหน่งที่ 2 คือเลข 7 และ 1 ส่วนพัน ตำแหน่งที่ 3 คือเลข 1 แค่นี้เสร็จแล้ว ข้อ 1 ในกรณีที่ทุกตำแหน่งเป็นตัวเลขปกติหมดเลยที่ไม่ใช่ 0 ต่อไปข้อ 2 800 กับ 20 ก็คือ 82 ไม่ใช่ 800 กับ 20 ก็คือ 800 กับ 20 ก็คือ 20 4 หน่วยก็คือ 4 ก็เป็น 824.2 ส่วนร้อย ตำแหน่งไหนหายไปคะ ส่วน 10 ถ้าส่วน 10 ไม่อยู่ให้ใส่เลขอะไรคะ 0 ก่อนเลย 2 ส่วนร้อยก็คือตำแหน่งที่ 2 เป็นเลข 2 ตำแหน่งที่ 3 เป็นเลข 7 จะอ่านว่า 824.027 แต่นักเรียนจะมีแบบนี้บางคน ไม่สนใจละ ฉันอ่านว่า 824 ฉันก็เขียนเลยจุด 2 ส่วนร้อยก็เขียน 2 แล้วก็ 7 อย่างเงี้ย อันเนี้ยผิดทันที เพราะหนูต้องดูด้วยว่าเราข้ามส่วน 10 มาใช่ไหมคะ จากโจทย์เขาไม่เขียน เพราะส่วน 10 มันเป็น 0 ไง ก็คือเขียนก็ได้ไม่เขียนก็ได้ ก็กลายเป็นว่าส่วน 10 ไม่มีต้องใส่ 0 ก่อนนะคะ นักเรียนค่อยๆดูเนาะ วันนี้มีแบบฝึกหัดหน้า 27 นะคะ หน้าเดียว งานน้อยนะคะ ครูสั่งที่บ้านคืองานน้อย แต่พยายามทำความเข้าใจ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำนะคะ ด้วยความรอบคอบเนาะ แล้วเราจะมาเจอกันที่โรงเรียน และครูจะอธิบายซ้ำก่อนที่จะเรียนเรื่องต่อไปอีกหนึ่งรอบนะคะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ